เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมหัวใจเรามันแปลกๆ คือรู้ทั้งรู้นะว่าทางข้างหน้ามันมีแต่เรื่องเจ็บตัว แต่เราก็ยัง เดินเข้าไปหาอยู่ดี หรือว่าทำไมคนบางคนถึงมีแรงดึงดูดกับเรามหาศาล ทั้งๆที่ลึกๆ แล้วสัญชาตญาณมันก็ตะโกนบอกอยู่ว่า คนนี้จะทำให้เราเสียน้ำตาแน่นอน วันนี้เราจะมาคุยเรื่องนี้กันครับ เราจะลองเดินทางเข้าไปสำรวจป่าลึกในใจของเราเอง โดยมีแผนที่เป็นบทความชื่อเสน่ห์ความเจ็บปวด จิตวิทยาการดึงดูดที่ซ่อนเร้น ภารกิจของเราวันนี้ก็คือการทำความเข้าใจกลไกที่ซับซ้อนเบื้องหลังแรงดึงดูดที่มันดูขัดขัดกับสามัญสำนึกพวกนี้แหละครับ
เรื่องที่น่าคุยมากเลยค่ะ เพราะว่ามันแตะเข้าไปถึงแก่นของการทำงานของจิตใจมนุษย์เลย ซึ่งเนื้อหาต้นทางเขาวางโครงสร้างไว้ดีมากเลยนะคะ เหมือนกับเป็นด่านต่างๆ ที่เราต้องค่อยๆ ผ่านเข้าไปในป่าลึกที่ว่านี่แหละค่ะ เราจะเริ่มจากชั้นนอกสุดที่มองเห็นง่ายที่สุดก่อน แล้วค่อยๆ ขุดลึกลงไป ด่านแรกเลยเราจะดูกันที่เรื่องของชีววิทยาล้วนๆ ก็คือเคมีในสมอง ว่าความหวังกับความไม่แน่นอนเนี่ย มันมาผสมกันจนกลายเป็นยาเสพติดชั้นดีได้ยังไง จากนั้นพอผ่านด่านชีววิทยาเข้าไป เราจะเจอกับด่านของจิตวิทยา นั่นก็คือเสียงสะท้อนจากอดีต หรือบาดแผลเก่าที่ทำให้เราเลือกเดินซ้ำรอยเดิมๆ โดยไม่รู้ตัว พอเราลึกลงไปอีกเราจะเจอความเชื่อที่ฝังหัวเกี่ยวกับคุณค่าในตัวเอง ว่าทำไมเราถึงเอาคุณค่าของเราไปผูกไว้กับการยอมรับของคนที่แบบได้มายากเย็นหนัก และสุดท้ายเมื่อเราเข้าไปถึงใจกลางของป่าแล้ว เราจะคุยกันถึงวิธีเปลี่ยนมุมมองใหม่ทั้งหมดเลยค่ะ คือการคืนอำนาจให้หัวใจ มองมันไม่ใช่ศัตรูที่ต้องสู้ แต่เป็นเพื่อนที่ต้องทำความเข้าใจ
โอ้โห ฟังดูเป็นการเดินทางที่น่าจะเข้มข้นน่าดูเลยนะครับ ชอบการเปรียบเทียบว่าเป็นด่านต่างๆ ในป่ามาก งั้นเอาละครับ เรามาเริ่มแกะรอยที่ด่านแรกกันเลยดีกว่า ด่านของเคมีในสมอง บทความเขาบอกว่า กุญแจสำคัญคือความหวังบวกกับความไม่แน่นอน ไอ้ส่วนผสมสองอย่างนี้พอมันอยู่ในหัวเราแล้ว มันทำงานยังไงล่ะครับ ทำไมมันถึงรุนแรงขนาดนั้น
สิ่งที่น่าทึ่งมาก ๆ ตรงนี้ก็คือ สมองเราเนี่ยวิวัฒนาการมาให้เสพติดความไม่แน่นอนค่ะ มันไปกระตุ้นส่วนที่เรียกว่าระบบการให้รางวัลหรือ reward system แบบเต็ม ๆ เลย มันคือวงจรโดพามีนในสมองเราเนี่ยแหละค่ะ ที่ทำให้เรารู้สึกดีรู้สึกฟิน
โดพามีน นี่คือสารแห่งความสุขใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แต่ที่คนส่วนใหญ่มักจะเข้าใจผิดกันก็คือ โดพามีนไม่ใช่สารแห่งความสุขตอนได้รับรางวัลนะคะ แต่เป็นสารแห่งการคาดหวังรางวัลต่างหาก มันหลั่งออกมาตอนที่เรากำลังลุ้นอยู่ ลองนึกถึงตอนเล่น slot machine ดูสิคะ ความสนุกสุดๆ มันไม่ได้อยู่ตอนที่เงินไหลออกมานะ แต่อยู่ตอนที่วงล้อมันกำลังหมุนเตี้ยวๆ แล้วเรากำลังลุ้นว่าจะออกไหมจะออกไหมไอ้จังหวะลุ้นนั่นแหละค่ะ คือโดพามีนเพียวๆเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวนะครับ แปลว่าความสุขมันมาจากการรอเหรอครับ ไม่ใช่การได้รับ อย่างนี้ก็เหมือนเวลาเราเช็คมือถือรอข้อความจากคนที่เราชอบ ต่อให้เขาไม่ตอบมาเป็นชั่วโมงชั่วโมง แต่ทุกครั้งที่หยิบมือถือขึ้นมาดู ไอ้จังหวะที่ลุ้นว่าเขาจะตอบกลับมาหรือยังนะ จังหวะนั้นคือสมองเรากำลังฟินอยู่กับโดพามีนเหรอครับ
ตัวอย่างเป๊ะมากเลยค่ะ นั่นแหละค่ะคือสิ่งที่เรียกว่า intermittent reinforcement หรือการให้รางวัลแบบไม่สม่ำเสมอ คาดเดาไม่ได้ การได้รับความรักหรือความสนใจแบบ เดี๋ยวดี เดี๋ยวร้าย เดี๋ยวมา เดี๋ยวหาย มันเลยกระตุ้นสมองได้รุนแรงกว่าการได้รับความรักแบบสม่ำเสมอซะอีก
อ๋อ
เพราะความสม่ำเสมอมันคาดเดาได้ สมองเลยไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่ แต่พอคาดเดาไม่ได้ปุ๊บ สมองจะเข้าสู่โหมดล่ารางวัลทันที และยิ่งเราไม่รู้ว่าจะได้รางวัลเมื่อไหร่ เราก็ยิ่งหยุดล่าไม่ได้ มันเลยกลายเป็นกับดักทางชีววิทยาที่ทรงพลังมาก เหมือนเถาวัลย์ในป่าที่ยิ่งดิ้นก็ยิ่งรัดแน่น
โห แค่ด่านแรกก็เหมือนเจอแบบเถาวัลย์ลัดแล้วนะครับเนี่ย พอเข้าใจเลยว่าทำไมมันถึงถอนตัวยากนัก แต่ผมว่ามันต้องมีอะไรมากกว่าแค่เคมีในสมองแน่ๆ เพราะคนแต่ละคนก็ติดกับดักนี้ไม่เท่ากัน มันเหมือนมีเรื่องราวส่วนตัวเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ซึ่งก็น่าจะพาเราเข้าไปสู่ด่านที่ 2 คือเรื่องของเสียงสะท้อนจากอดีต ในบทความก็ใช้คำว่า เราพยายามแก้บาดแผลเก่าซ้ำๆผ่านความสัมพันธ์ใหม่ ฟังดูซับซ้อนจัง มันคืออะไรกันแน่ครับ
ใช่เลยค่ะ พอเราพ้นจากพงหญ้าของเรื่องชีววิทยาเข้ามาเนี่ย เราจะเริ่มเห็นเส้นทางเก่าๆในป่าค่ะ เป็นทางที่เราเคยเดินมาแล้วในอดีต และจิตใต้สำนึกก็มักจะพาเราเดินกลับไปบนทางสายเดิมนี้แหละ ในทางจิตวิเคราะห์เขาเรียกปรากฏการณ์นี้ว่า repetition compulsion หรือแรงผลักดันให้ทำซ้ำ มันเป็นความพยายามของจิตใจ ที่จะย้อนกลับไปจัดการกับเรื่องราวในอดีตที่ยังค้างคาให้จบค่ะ
แปลว่า จิตใต้สำนึกกำลังพยายามจะแก้เกมเก่าที่เคยแพ้ว่างั้นเถอะครับ แต่การกลับไปทำอะไรซ้ำๆเดิมๆ มันจะช่วยแก้ปัญหาได้ยังไง มันไม่ยิ่งเป็นการตอกย้ำความเจ็บปวดเลยครับ ฟังดูไม่ค่อยมีเหตุผลเท่าไหร่เลย
มันไม่มีเหตุผลในระดับของจิตสำนึกค่ะ แต่ในระดับของจิตใต้สำนึกเนี่ย มันคือความพยายามที่จะเขียนตอนจบใหม่ ลองนึกภาพตามนะคะ สมมติวัยเด็กเราโตมากับพ่อแม่ที่อาจจะอารมณ์แปรปรวน เข้มงวด หรือไม่ค่อยแสดงความรักทำให้ลึกๆแล้วเรารู้สึกว่าต้องพยายามอย่างมาก เพื่อให้ได้รับการยอมรับจากท่าน พอโตขึ้นมา เราอาจจะพบว่าตัวเองมักจะตกหลุมรักคนที่มีลักษณะคล้ายๆกัน คือคนที่ทำให้เรารู้สึกว่าต้องพยายาม ต้องพิสูจน์ตัวเองอยู่ตลอดเวลา
อ๋อ เพราะมันเป็นความรู้สึกที่คุ้นเคย
ถูกต้องค่ะ มันเป็นความรู้สึกที่คุ้นเคย และจิตใต้สำนึกก็หวังว่า ครั้งนี้แหละ ถ้าฉันสามารถให้คนแบบนี้หันมารักและยอมรับฉันได้ มันจะเหมือนกับว่าฉันได้ย้อนกลับไปแก้ไขอดีต เหมือนได้รับชัยชนะในเกมที่ฉันเคยแพ้ตอนเด็กๆ
อืม
มันเป็นความพยายามเยียวยาตัวเองในระดับที่ลึกซึ้งมาก แต่ปัญหาก็คือ เรามักจะเลือกนักแสดงที่มีบทบาทเดิมมาเล่นในละครเรื่องใหม่ สุดท้ายตอนจบมันก็เลยมักจะออกมาเหมือนเดิม
กลายเป็นตอกย้ำแผลเก่าไปอีก
ใช่ค่ะ กลายเป็นว่าแทนที่จะได้เยียวยากลับเป็นการกรีดแผลเก่าให้ลึกลงไปอีก
เข้าใจละ มันเหมือนเราหยิบหนังสือเล่มเดิมขึ้นมาอ่านซ้ำไปซ้ำมา แล้วก็แอบหวังลึกๆว่า เฮ้ย คราวนี้ตอนจบมันอาจจะไม่เหมือนเดิมก็ได้ ทั้งๆที่ตัวอักษรมันก็เหมือนเดิมทุกหน้า น่าเศร้าเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ มันเป็นวัฏจักรที่น่าเศร้า แต่การที่เราเริ่มมองเห็นเส้นทางเก่านี้ได้ ก็ถือเป็นก้าวแรกที่สำคัญมากในการที่จะเลือกเดินในเส้นทางใหม่แล้วล่ะค่ะ
การชนะเกมที่ว่านี่ มันทำให้ผมนึกถึงด่านต่อไปเลยครับ คือเรื่องของคุณค่าในตัวเอง ในบทความบอกว่าเรามักจะเอาคุณค่าของตัวเองไปผูกไว้กับการยอมรับจากคนที่เข้มงวด หรือเข้าถึงยาก ซึ่งฟังดูสวนทางกับความรู้สึกมากเลยนะ คือทำไมเราไม่เลือกอยู่กับคนที่ทำให้เรารู้สึกดีกับตัวเองล่ะครับทำไมต้องไปปีนภูเขาที่ทั้งสูงทั้งชัน ทั้งที่มีทางราบสวยๆให้เดินอยู่ข้างๆ หรือว่าอีโก้ของเรามันทรงพลังขนาดนั้นเลยเหรอครับ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ อีโก้ของเรามันทรงพลังขนาดนั้นเลยเหรอ คำตอบก็คือ ใช่ค่ะ และมันซับซ้อนกว่านั้นนิดหน่อย คือจิตใจของเราเนี่ยมีการให้ค่าการยอมรับที่ไม่เท่ากันค่ะ การยอมรับที่ได้มาง่าย ๆ กับการยอมรับที่ต้องต่อสู้เพื่อให้ได้มา มันให้ความรู้สึกที่ต่างกันลิบลับเลย การได้รับการยอมรับจากคนที่เรามองว่าเขามีมาตรฐานสูง หรือพิชิตใจยาก มันให้ความรู้สึกเหมือนเป็นรางวัลชิ้นใหญ่ มันเป็นบทพิสูจน์ที่ทรงพลังมากว่า ฉันดีพอหรือฉันมีค่าจริง ๆ
อ๋อ
เพราะถ้าฉันสามารถทำให้คนที่ไม่เคยยอมรับใครง่าย ๆ มายอมรับในตัวฉันได้ นั่นหมายความว่าฉันต้องเจ๋งจริงแน่ ๆ ในทางกลับกัน ถ้ามีคนมายอมรับเราง่าย ๆ บางทีจิตใจเราอาจจะตีความไปว่า ก็คงเพราะมาตรฐานเขาต่ำละมั้ง
โอ้โห ฟังดูเหมือนเรากำลังทำลายตัวเองทางอ้อมเลยนะ คือเรากำลังบอกตัวเองว่า ถ้ามันไม่ยากพอ มันก็ไม่มีค่าพอ อย่างนั้นเลยเหรอครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ มันเป็นตรรกะที่บิดเบี้ยวของความรู้สึกมีคุณค่าในตัวเอง หรือ self esteem คำชมจากเพื่อนร่วมงาน 10 คนอาจจะไม่มีน้ำหนักเท่ากับคำพยักหน้ายอมรับเพียงครั้งเดียวจากเจ้านายที่ขึ้นชื่อว่าโหดสุดๆ ก็ได้ เพราะเราตีความไปแล้วว่า ความยากเท่ากับมูลค่าที่สูงขึ้น ดังนั้นการพยายามเอาชนะใจคนที่ดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ จึงกลายเป็นการเดินทางเพื่อพิสูจน์คุณค่าของตัวเราเองไปโดยปริยาย มันคือการปีนเขาลูกที่ชันที่สุดเพื่อปักธงให้ได้นั่นแหละค่ะ
โอเค ตอนนี้ผมเห็นภาพป่าในใจชัดขึ้นเยอะเลย มีทั้งเถาวัลย์ของเคมีในสมองที่คอยดึงรั้งเราไว้ มีทั้งเส้นทางสายเก่าที่พาเราเดินวนไปที่เดิม แล้วก็มียอดเขาสูงชันที่เราพยายามจะปีนเพื่อพิสูจน์ตัวเอง พอเห็นภาพรวมแบบนี้แล้วคำถามคือ แล้วเราจะทำยังไงต่อ เราจะออกจากป่านี้ได้ยังไง ซึ่งมันก็พาเรามาถึงใจกลางของเรื่องราวในวันนี้พอดี ที่บทความใช้ภาพเปรียบเทียบที่ผมว่ามันสวยมากนะ เขาบอกว่าใจเราไม่ใช่สนามรบ แต่เป็นสัตว์ป่าตัวหนึ่งที่แค่ต้องการให้เราเข้าใจ ผมชอบภาพนี้มากเลย แต่ในทางปฏิบัติล่ะครับ การมองแบบนี้มันจะช่วยให้เราก้าวต่อไปได้ยังไง
การเปลี่ยนมุมมองตรงเนี้ยคือจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดเลยค่ะ ที่ผ่านมาเรามักจะปฏิบัติต่อความรู้สึกของเราเหมือนเป็นศัตรู เราพยายามจะสู้กับมัน ควบคุมมันกำจัดมันออกไป เราบอกตัวเองว่าเลิกรู้สึกแบบนี้สักทีทำไมยังตัดใจไม่ได้ทำไมถึงโง่แบบนี้ มันคือการทำสงครามกับตัวเอง ซึ่งเป็นสงครามที่ไม่มีวันชนะค่ะ
แล้วการมองว่ามันเป็นสัตว์ป่ามันต่างกันยังไงครับ
เวลาเราเจอสัตว์ป่าจริง ๆ ในธรรมชาติ สิ่งแรกที่เราควรทำไม่ใช่การวิ่งเข้าไปต่อสู้หรือพยายามจับมันใส่กรงใช่ไหมคะ แต่คือการหยุดนิ่ง ๆ สังเกตการด้วยความเคารพ และพยายามทำความเข้าใจพฤติกรรมของมัน การคืนอำนาจให้หัวใจก็เหมือนกัน แทนที่จะสู้เราเปลี่ยนมาเป็นผู้สังเกตการณ์ที่เปี่ยมด้วยความเมตตา เราหันกลับมามองความรู้สึกของเราด้วยความอยากรู้อยากเห็น
ฟังดูดีมากเลยครับ แต่คำว่า สังเกตการณ์หรือรับฟังเนี่ย ในชีวิตจริงมันหน้าตาเป็นยังไงล่ะครับ คือถ้าสมมติตอนนี้มีความรู้สึกอยากจะติดต่อคนที่ทำให้เราเจ็บปวดมากๆผุดขึ้นมาเนี่ย การรับฟังสัตว์ป่าตัวนี้ต้องทำยังไง มันคือการนั่งสมาธิเหรอ หรือต้องไปหานักบำบัดหรืออะไรครับ
เป็นคำถามที่สำคัญมากเลยค่ะ เพราะมันคือการนำทฤษฎีมาสู่การปฏิบัติจริง ๆ มันทำได้หลายระดับเลยค่ะ อย่างแรกที่ง่ายที่สุดก็คือ การหยุดและตั้งชื่อให้มัน แทนที่จะทำตามแรงกระตุ้นทันที ลองหยุดสัก10วินาที แล้วถามตัวเองว่า ตอนนี้ฉันกำลังรู้สึกอะไรอยู่ ความรู้สึกนี้คือความเหงา ความเบื่อ หรือความต้องการที่จะรู้สึกตื่นเต้น แค่การตั้งชื่อให้มันได้ ก็เป็นการสร้างระยะห่างระหว่างเรากับความรู้สึกแล้วค่ะ
อืม
ขั้นต่อไปคือการฟังด้วยร่างกาย ลองสังเกตดูว่าความรู้สึกนั้นมันแสดงออกที่ไหนในร่างกายของเรา มันรู้สึกเหมือนมีอะไรจุกที่คอไหม หรือหัวใจเต้นเร็ว หรือท้องไส้ปั่นป่วน สัตว์ป่ามันพูดภาษาคำพูดไม่ได้ มันสื่อสารผ่านร่างกาย การรับรู้ความรู้สึกทางกายจะช่วยให้เราเชื่อมต่อกับมันได้ดีขึ้น และสุดท้ายคือ การถามด้วยความอยากรู้ ลองถามสัตว์ป่าในใจเราดูว่า เธอต้องการอะไรจริง ๆ เหรอ ถึงได้ส่งเสียงร้องหาคนคนนั้น สิ่งที่เธอคิดว่าคนนั้นจะให้ได้คืออะไร
โอ้โห พอเราถามแบบนี้คำตอบที่ได้มันอาจจะไม่ใช่ ฉันต้องการตัวเขา แต่อาจจะเป็น ฉันต้องการความรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนสำคัญ หรือฉันต้องการความตื่นเต้นจากการไล่ล่า อะไรแบบนี้หรือเปล่าครับ
ถูกต้องเลยค่ะ และนั่นคือการค้นพบที่ยิ่งใหญ่มาก เพราะเมื่อเรารู้แล้วว่าความต้องการที่แท้จริงคืออะไร เราจะเริ่มมองหาหนทางอื่นที่ดีต่อสุขภาพมากกว่าในการตอบสนองความต้องการนั้นได้ เช่น ถ้าเรารู้ว่าจริง ๆ แล้วเราแค่เหงา เราอาจจะเลือกโทรหาเพื่อนสนิทแทนที่จะส่งข้อความไปหาคนที่ทำร้ายเรา นี่แหละค่ะ คือความหมายของการทำความเข้าใจ ไม่ใช่การสู้รบ แต่คือการเรียนรู้ที่จะเป็นเพื่อนกับหัวใจของตัวเอง แล้วค่อยๆ สอนสัตว์ป่าตัวนี้ ให้รู้จักหาแหล่งน้ำที่สะอาดกว่าเดิม
เป็นการเปลี่ยนจากการต่อสู้ไปสู่การเป็นพันธมิตรกับตัวเอง การเดินทางเข้ามาในป่าลึกของจิตใจวันนี้ได้มุมมองใหม่ๆ เยอะมากเลยครับ ถ้าจะให้สรุปภาพรวมทั้งหมดที่เราคุยกันมานะครับ เราเริ่มจากการเข้าใจกับดักทางชีววิทยา พลังของความหวังและความไม่แน่นอน ที่ทำให้สมองเราเสพติดเหมือนการพนัน จากนั้นเราก็เดินลึกเข้ามาจนเห็นเส้นทางเก่า อิทธิพลของบาดแผลในอดีตที่ผลักดันให้เราเลือกซ้ำรอยเดิม เพื่อหวังจะเขียนตอนจบใหม่ แล้วเราก็ไปเจอภูเขาสูงชันของการพยายามพิสูจน์คุณค่าในตัวเอง ด้วยการเอาชนะใจคนที่ได้มายาก และสุดท้ายเราก็มาถึงใจกลางของป่า ที่เราได้เรียนรู้ว่าทางออกไม่ใช่การสู้กับสัตว์ป่าในใจ แต่คือการหยุดฟังและทำความเข้าใจความต้องการที่แท้จริงของมัน
ครบถ้วนสมบูรณ์มากค่ะ ซึ่งจากทั้งหมดที่เราคุยกันมา ดิฉันก็อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามที่ต่อยอดมาจากเนื้อหาที่เราสำรวจกันในวันนี้ ให้ลองเก็บไปขบคิดกันต่อนะคะ บทความเปรียบหัวใจเราเหมือนสัตว์ป่าที่รอการทำความเข้าใจคำถามที่อยากฝากไว้ก็คือ ถ้าเราลองเข้าไปหาสัตว์ป่าตัวนี้ ไม่ใช่ด้วยกรงขังหรือแส้เพื่อจะควบคุมมัน แต่เข้าไปด้วยความอยากรู้อยากเห็นอย่างแท้จริง สัตว์ป่าตัวนี้จะสอนอะไรเราได้บ้าง เกี่ยวกับความต้องการที่ลึกที่สุดของเรา ความต้องการที่ซ่อนอยู่ภายใต้รูปแบบพฤติกรรมที่เราอาจจะทำซ้ำๆมาเกือบทั้งชีวิต โดยที่ไม่เคยเข้าใจมันเลย
เป็นคำถามที่ลึกซึ้งและทรงพลังมากจริง ๆ ครับ น่าจะทำให้หลายคนได้มุมมองใหม่ ๆ ในการกลับไปสำรวจใจตัวเอง ขอบคุณมากครับที่มาร่วมเดินทางสำรวจป่าลึกในใจด้วยกันในวันนี้สำหรับการสนทนาของเราก็คงจบลงเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ